บ้านสวนเราฝันสวัสดีค่ะ มารอบนี้มีเรื่องให้ดีใจ มะนาวผสมออกดอกแล้ว ออกดอกหน้าแล้งจะได้กินไหมเนี่ย จะได้กินไหม แต่ผสมก็มีน้ำให้อยู่เนาะ น้ำชุ่มอยู่ นี่นี่นี่ มีระบบน้ำมีน้ำหยดตรงนี้ ผสมก็เปิด เปิดให้มันแรงๆหน่อย เพื่อที่จะให้เขาน้ำชุ่มๆ เพราะก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้ไม่มีจุกนี้ค่ะ น้ำก็แรงแบบเหลือทิ้งเลย น้ำขังยาวลงไปไกลเลยก็เลย เอานี่นี่แมลง แมลงตัวร้ายหรือเปล่าคะ ไม่แน่ใจเนาะ แต่ก็ปล่อยเขาไปเถอะ มีดอกหลายช่ออยู่ค่ะ เดี๋ยวมาคอยลุ้นกันว่า จะติดลูกไหม สวนอินทรีย์เห็นไหมคะ มีมะลงแมลงเต็มเลย พึ่งพาอาศัยกันเนาะ มีตั๊กแตน มีแมลง มี หลายอย่าง คลิปนี้พาดูแค่นี้แหละ และเดี๋ยวคลิปต่อไปป้าส้มจะพามาดูผลว่าเขาติดลูกไหม เนี่ยค่ะ ทั้งแตกยอดทั้งแตกดอก ดอกก็มียอดก็มี งามด้วยค่ะ มาช่วยป้าส้มลุ้นเนาะว่าจะติดลูกไหม มีมะนาวกินแล้ว ที่ผ่านมาขอบ้านยายตลอดค่ะ ยายใจดี น่ารัก มีมะนาวเยอะ เต็มบ้านเลย เราก็ไปขอค่ะ แต่ช่วงแล้งนี่ก็ไม่ค่อยมี เพราะว่าบ้านยายไม่มีระบบน้ำ เดี๋ยวถ้าเรามีเราก็จะได้แบ่งยายกินด้วยเนาะ ในช่วงหน้าแล้ง คอยดูกันนะคะ จะได้กินลูกมะนาวไหม บ๊ายบาย